ในโลกของ Bitcoin เนี่ยนะครับ มันจะมีคำสั่งทางเทคนิคเล็ก ๆ ตัวหนึ่งที่แบบน้อยคนมากที่จะรู้จัก ชื่อของมันคือ OP_return ครับ ฟังดูเหมือนไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะ แต่เชื่อไหมว่าไอ้คำสั่งเล็กๆนี่แหละครับ ที่ส่งผลกระทบแบบมหาศาลต่อเครือข่ายทั้งหมดเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ
เคยสงสัยกันไหมครับว่า ถ้าเราใช้บิตคอยน์ทำอย่างอื่น ที่ไม่ใช่แค่การโอนเงินให้กันเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง คำตอบของคำถามนี้นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้
เพราะว่าการพยายามเอาบิตคอยน์ไปใช้ทำอย่างอื่นเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ มันเกือบจะทำให้ทั้งระบบพังลงมาเลยทีเดียว นี่คือเรื่องราวของปัญหาที่ซ่อนอยู่ลึกๆ และทางออกที่บอกเลยว่าไม่มีใครคาดคิดมาก่อนครับ
เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ปัญหาเรื่องข้อมูลของบิตคอยน์หรือภัยคุกคามจากสิ่งที่เรียกว่าขยะดิจิตัลครับ
คือเพื่อให้เข้าใจปัญหานี้นะครับ เราต้องรู้จักหน่วยความจำสองส่วนของ Bitcoin กันก่อน ลองนึกภาพตามง่ายๆ แบบนี้เลย ตัวบล็อกเชนเนี่ยมันก็เหมือนกับฮาร์ดไดรฟ์ในคอมพิวเตอร์ของเราเลย คือเก็บข้อมูลทุกอย่างแบบถาวรลบไม่ได้ ส่วนอีกอันที่เรียกว่าชุด UTXO เนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนแรมครับ คือเป็นหน่วยความจำระยะสั้น ที่ต้องเร็ว ต้องคล่องตัว ต้องสะอาดอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้เครือข่ายมันทำงานได้ปรื๊ดๆไม่สะดุด ซึ่งไอ้เจ้าแรมหรือชุด UTXO นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย
ในช่วงแรก ๆ เลยเนี่ย มีคนพยายามจะเก็บข้อมูลลงไปบนบิตคอยน์ด้วยการสร้างธุรกรรมปลอม ๆ ขึ้นมาครับ ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า เครือข่ายมันแยกไม่ออก ว่าอันไหนคือเงินจริง อันไหนคือข้อมูลขยะ มันก็เลยเก็บทุกอย่างรวมกันไว้ในแรมหรือชุด UTXO เนี่ยแหละครับ ผลก็คือแรมมันก็บวมขึ้นเรื่อยๆ จนเกิดภาวะที่เรียกว่า UTXO bloat ซึ่งอันตรายมากๆ นะครับ เพราะถ้าแรมเต็มเมื่อไหร่ เครือข่ายก็จะอืด ช้า และแพงขึ้น จนอาจจะไม่มีใครอยากรันโหนดอีกต่อไป ซึ่งนั่นก็คือหายนะของเครือข่ายเลย
และเรื่องนี้ก็นำเรามาสู่ส่วนที่ 2 ครับ ซึ่งเป็นทางออกที่ฟังดูแล้วย้อนแย้งมากๆ นั่นก็คือการมาถึงของ OPRTR
ต้องบอกก่อนเลยว่า คนที่สร้าง OP_return ขึ้นมาเนี่ย เขาไม่ได้อยากจะสนับสนุนให้ใครมาเก็บข้อมูลบนบล็อกเชนเพิ่มเลยนะครับ ตรงกันข้ามเลย พวกเขามองว่ามันเป็นเหมือนมาตรการลดความเสียหายมากกว่า คือเหมือนเป็นการบอกว่า โอเค ถ้าจะทิ้งขยะกันนักใช่ไหม งั้นก็มาทิ้งตรงนี้แล้วกันนะ ในที่ที่มันจะไม่ไปอุดตันท่อส่งหลักของระบบนะครับ
แล้ว OPRTR มันทำงานยังไง มันคือคำสั่งพิเศษครับ ที่จะไปแปะป้ายกำกับข้อมูลนั้นๆ ว่า เฮ้ย นี่ไม่ใช่เงินนะ ใช้จ่ายไม่ได้ พอมันมีป้ายนี้ปุ๊บ ข้อมูลก็จะถูกบันทึกลงไปในบล็อกเชนที่เป็นเหมือนฮาร์ดไดรฟ์ได้เลย แต่ระบบจะกันมันออกจากชุด UTXO หรือ RAM โดยอัตโนมัติ พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นเหมือนช่องทางด่วนพิเศษสำหรับข้อมูล ที่จะไม่ไปรบกวนการทำงานปกติของเครือข่ายเลยครับ
พอมาดูเทียบกันแบบนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ธุรกรรมที่เป็นเงินปกติเนี่ย จะต้องถูกเก็บไว้ในแรมหรือชุด UTXO เพื่อรอการใช้งานครั้งต่อไป แต่ข้อมูลที่ส่งผ่าน OP_return จะถูกส่งตรงไปที่ hard drive ถาวร โดยที่ไม่เคยต้องแวะมาที่แรมเลยแม้แต่นิดเดียว นี่แหละครับ คือหัวใจที่ทำให้มันแก้ปัญหา UTXO bloat ได้อย่างเด็ดขาด
และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ จากแค่เครื่องมือที่สร้างมาเพื่อแก้ปัญหาทางเทคนิค OPRTRUN กลับค่อยๆ พัฒนาไปสู่สิ่งที่ไม่มีใครเคยจินตนาการถึงมาก่อน เรามาดูกันต่อในส่วนที่ 3 ครับ
คือหลังจากที่ OP_RTN ถูกสร้างขึ้นในปี 2014 นะครับ ไม่นานเลย โปรเจกต์อย่าง Counterparty หรือแม้แต่ Tether ก็เริ่มมองเห็นแล้วว่า เฮ้ย ไอ้นี่มันมีศักยภาพในการสร้างสินทรัพย์ดิจิทัลอื่นๆ บน Bitcoin ได้นี่นา แต่จุดเปลี่ยนที่แท้จริง จุดที่ทำให้ทุกอย่างระเบิดขึ้นมาเลย ก็คือการมาถึงของโปรโตคอล Runes ในปี 2024 ที่ทำให้การใช้งาน OP_RTN พุ่งสูงขึ้นแบบเป็นประวัติการณ์เลยครับ
ใช่แล้วครับ การมาถึงของ Runes นี่แหละ ที่ได้เปิดศักราชใหม่ให้กับการใช้ข้อมูลบน Bitcoin อย่างแท้จริง
ตัวโปรโตคอล Runes เนี่ยถูกออกแบบมาอย่างฉลาดมากครับ คือเขาตั้งใจเลยว่าจะใช้ OP_return เป็นหัวใจหลักในการทำงาน เพราะเขารู้ว่านี่เป็นวิธีที่สะอาด และมีประสิทธิภาพที่สุดแล้วในการสร้างโทเค็นบน Bitcoin โดยที่ไม่ไปสร้างภาระหนักให้กับเครือข่ายเลย
แล้วผลลัพธ์ที่ได้น่ะเหรอครับ ก็คือตัวเลขที่น่าทึ่งนี้เลย ในช่วงหลังจากที่ Runes เปิดตัว ธุรกรรมที่ใช้ OP_return คิดเป็นสัดส่วนสูงถึง 40-60% ของธุรกรรมทั้งหมดในแต่ละวันเลยนะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยจริง ๆ และแน่นอนว่ามันมีผลกระทบทางเศรษฐกิจที่ชัดเจนมากๆครับ เมื่อความต้องการใช้พื้นที่บล็อกผ่าน OPRTR1 มันพุ่งสูงขึ้นพรวดพราดจาก Runes เนี่ย ค่าธรรมเนียมธุรกรรมมันก็พุ่งตามไปด้วย ซึ่งนี่หมายถึงรายได้ที่มากขึ้นโดยตรงของเหล่านักขุด คนที่คอยรักษาความปลอดภัยให้กับเครือข่ายทั้งหมดของเรานั่นเอง
และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่ส่วนสุดท้าย ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดครับ เพราะมันเกี่ยวข้องโดยตรงกับการรักษาความปลอดภัยในระยะยาวของ Bitcoin
Bitcoin มีสิ่งที่เรียกว่าปัญหางบประมาณความปลอดภัยอยู่ครับ คืออย่างนี้ครับ รางวัลที่นักขุดได้รับจากการสร้างบล็อกใหม่เนี่ย มันจะลดลงครึ่งหนึ่งทุกๆ 4 ปี หรือที่เรียกว่า halving และมันจะลดลงไปเรื่อยๆ จนหมดไปในที่สุด ซึ่งในอนาคตไกลๆ เนี่ย รายได้ของนักขุดจะมาจากค่าธรรมเนียมธุรกรรมเพียงอย่างเดียวเลย คำถามคือ ถ้าค่าธรรมเนียมมันน้อยเกินไป ความปลอดภัยของทั้งเครือข่ายก็อาจจะตกอยู่ในความเสี่ยงได้
ปัญหานี้นำไปสู่การถกเถียงเชิงปรัชญาเลยครับ ว่าตกลงแล้วบิตคอยน์ควรจะเป็นอะไรกันแน่ เป็นแค่ทองคำดิจิทัลที่คนแค่ซื้อแล้วก็เก็บ เก็บยาวๆไปเลย หรือควรจะเป็นชั้นการชำระบัญชีระดับโลก ที่มีการใช้งานจริงจัง มีกิจกรรมเกิดขึ้นตลอดเวลา
และไอเดียเรื่องทองคำดิจิตอลนี่แหละครับ ที่มันดันไปสร้างปัญหาที่เรียกว่า the hodling paradox หรือแปลเป็นไทยก็คือ ความย้อนแย้งของการ hodl
ความย้อนแย้งของมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือถ้าทุกคนถูกสอนให้ hodl ให้เก็บบิตคอยน์ไว้เฉยๆ ห้ามใช้จ่ายเด็ดขาด มันก็จะไม่มีธุรกรรมเกิดขึ้นใช่ไหมครับ พอไม่มีธุรกรรมก็ไม่มีค่าธรรมเนียมให้นักขุด แล้วคำถามคือ ใครจะมาคอยทำงานปกป้องเครือข่ายที่เก็บสินทรัพย์ที่ทุกคนกำลัง hodl อยู่นั่นแหละครับ เห็นไหมคะว่า พฤติกรรมที่ตั้งใจจะรักษามูลค่า มันกลับอาจจะไปทำลายความปลอดภัยของตัวมันเองในระยะยาว
และ OP_RETURN ก็คือทางออกที่เป็นไปได้สำหรับปัญหานี้ครับ เพราะมันสร้างความต้องการใช้งานพื้นที่บล็อกขึ้นมาได้ โดยที่ไม่ใช่การโอนเงิน แต่มาจากการสร้างสินทรัพย์ดิจิทัลอื่น ๆ อย่างเช่นพวกโทเค็นหรือ stablecoin กิจกรรมพวกนี้แหละครับ ที่สร้างค่าธรรมเนียมอย่างต่อเนื่องให้นักขุด โดยที่ไม่จำเป็นต้องให้คนเลิก hodl บิตคอยน์เลยแม้แต่น้อย
และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ ว่าตกลงแล้ว OP_RTURN เนี่ยมันเป็นแค่สแปมที่เข้ามาทำให้บล็อกเชนรก หรือจริง ๆ แล้วมันคือกลไกที่จำเป็นที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการอยู่รอดในระยะยาวของบิตคอยน์กันแน่ จากคำสั่งทางเทคนิคเล็ก ๆ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในวันนั้น วันนี้ OPRTN ได้กลายเป็นหัวใจสำคัญของการถกเถียงเรื่องอนาคตทางเศรษฐกิจของบิตคอยน์ไปแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ